ค่ะกราบนมัสการค่ะอาจารย์ก็ กราบอาจารย์สมหวังนะคะ ค่ะแพทย์หญิงธนิสาดวงแก้วค่ะจากโรงพยาบาลเวลเนสซิตี้อยุธยานะคะ
ก็อยากอยากจะถามน้องน้องฝนเนี่ยเคยฝึกมายังไงนะเคยฝึกมาบ้างไหม
ก็คือ ตั้งแต่เด็กเลยที่พูดตอนเช้าว่าคุณแม่เนี่ยจะพาเข้าวัดตั้งแต่ สามสี่ขวบห้าขวบก็คืออยู่อยู่วัดตลอดคุณแม่เขาก็จะพาไปทุกที่ที่ที่คิดว่า พระอาจารย์ดีไปไปหมดทั่วทั่วทั่วประเทศไทย ทีนี้ก็ แต่ก็ไปอย่างนั้นนะคะไปไปแบบตามตามคุณแม่ไป ก็ก็ตอนนั้นเข้าใจว่าถ้าถ้าอยู่ด้วยว่างๆสบายๆไม่คิดอะไรก็คือเป็นบุญละได้ได้เท่านั้นนะคะสเต็ปประมาณนั้น จนโตมาระดับหนึ่งเข้าที่ทำตอนนั้นก็ยังไม่ทุกข์ไม่เห็นทุกข์ ทำทำงานเนี่ยนะคะเห็นทุกข์ทุกข์ของที่ที่เห็นว่าตัวเอง เออเป็นคนเครียดง่ายแล้วก็ เห็นความไม่ดีของคนอื่นง่าย เวลาเราแบบต้องต้องเจอน้องที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาถ้าถ้าเขาทำไม่ถูกใจเราปัญหาตรงนี้จะเกิดง่าย แล้วเราก็อยากจะไปดับตรงนี้ดับว่าไม่อยากจะโกรธใครเลยไม่อยากจะไปมีปัญหากับใครอันนี้คือเป็นปัญหามาก แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็ก็ฝึกเรื่องเรื่องตัวหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องฝึกดูตัวรู้ของค่ะแต่ก็ยัง มันมันไม่ดับมันมันไม่ดับตรงนั้นได้ ยังตรงนั้นมันก็ยังตัวตนมันยังแบบ แข็งแข็งมาก ก็คือก็ยังทุกข์เหมือนเดิม เหมือนวันหนึ่งถึงขั้นต้องต้องตั้งเลยว่าวันนี้ฉันจะไม่ไม่กลัวโมโหใครนะ ยิ่งเป็นอย่างนั้นยิ่งยิ่งหนักมากเลยค่ะยิ่งยิ่งเหนื่อยมากทำไมถึงยังโมโหอยู่มันไม่ทันอะยังไงก็ไม่ทันเพราะว่า เราเนี่ยเวลาทำงานมันต้องต้องมาทำตลอดมันต้องพูดปั๊บพูดปั๊บหลายอย่างมันไม่มีทางทันถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น สุดท้ายเราก็คุณแม่ค่ะ ได้เจออาจารย์สมหวังก่อน คุณแม่ก็เลยพาผมมาเจออาจารย์สมหวัง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดมกราคมตอนนั้นได้มีโอกาสให้อาจารย์สมหวังตั้งกรรมฐานให้ อยู่ในคลิปนะคะเราเราไปฟังได้ ตั้งตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบตอบแต่เลยไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แล้วก็ อืม ผ่านมาแป๊บนึงก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงได้ เออ ทำจิตตามตามที่อาจารย์สมหวังไกด์อะค่ะ อย่างอย่างวันนี้เลยเริ่ม step เหมือนกันเลยค่ะแต่ตอนนั้นคือมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง อยู่ดีตัวตัวรู้มันขึ้นมาเอง ขึ้นมาเองแบบ บึ๊บขึ้นมา ตอนนั้นตกใจมากมันขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้มันขึ้นมาเป็นแบบ เป็นแผ่นน้ำเลยอะของของมันเป็นแผ่นน้ำ แล้วมันก็ตั้งอยู่แบบแน่นมาก แน่นแบบ ประหลาดใจมากว่ามันมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงซึ่ง ตลอดที่ที่เข้าวัดกับคุณแม่มาไม่เคยมีมีแบบ ความรู้สึกอย่างนี้ที่ที่เห็นตัวตัวแบบนี้ว่ามันเอ้ามันทำไมมันเป็นแผ่นขึ้นมาอาจารย์สมหวังเสกให้หนูหรือเปล่า อาจารย์คือคือมันหนูเห็นตอนที่อาจารย์พูดว่าเห็นไหมเห็นหรือยังคำว่าพอเห็นหรือยังมันเห็นขึ้นมาในในจิตเลยค่ะว่าอันนี้แหละมันคือตัว ธาตุรู้ รู้ขึ้นมาในจิตเองเลย อย่าง หนูคิดว่าถ้าเกิด ทุกท่านในวันนี้ถ้าถ้าปล่อย จิตให้ว่างให้ ยอมศิโรราบต่อคำต่อ คำสอนในในพระพุทธธรรมของของอาจารย์สมหวังคิดว่าทุกคนจะเห็นนะคะจริงๆเท่านี้เลย พอเห็นแล้วหลังจากนั้นก็ ก็คือประหลาดใจมากพอหนูก็ได้ได้ได้ย้ายที่ทำงาน ซึ่งอันนี้คือเป็นจุดที่แม่เขาอยากให้ให้เจออาจารย์สมหวังว่าพอหนูย้ายที่ทำงานเนี่ยครั้งนี้มันจะต้องปัญหาหนักแน่เพราะว่ามันจะมีเรื่องของระบบเยอะแล้วก็เจอคนเยอะเพราะว่าเป็นหมอ ทั้งเพื่อนหมอเองทั้งทั้งพยาบาลทั้งอะไรมัน advance มากแล้วทีนี้ พอมีตรงนี้หนูหนูคิดว่ามันจะได้หรอเหมือนหนูจะยังเป็นคนคิดมากเหมือนเดิมได้ไหม พอไป ทำจริงๆคือแบบ มัน Amazing มากคือความที่ความกังวลความวิตกกังวลหรือว่าที่จะไปมุ่งเป้าว่าคนอื่นเลยมันไม่มีว่ะหรือว่าคนอื่นที่ว่าเรามัน มันหายไปเลยอะ คือเราไม่เอาอะไรจากตรงนั้นเลย คือคือมัน มันมันดีจริงๆว่ามันเออทำไมเราถึงไม่เอาอะไรตรงนั้นได้คืออยู่แค่แค่แค่รู้ของเราตัวรู้ฐานรู้ของเรา ตัวว่างของเราเนี่ยค่ะมันมันอยู่ได้จริงๆสุดท้ายแล้วตรงนี้มันจะพาเราไปจบได้คิดคิดในใจเลยว่ามันจะจบได้ตรงนี้แหละ ถ้าถ้าเราได้เท่านี้ก็บอกว่า เข้าใจไหมคะ ดูหนูพูดรู้เรื่องเลยอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องเออก็ก็ก็เข้าใจนะครับเข้าใจ นะ
ไม่เข้าใจแค่เป็นแผ่นๆ
คือแล้วแต่แล้วแต่ไอ้จินตนาการแต่ละคนนะ
เป็นนิมิตหรือว่าเป็นอะไรเป็นความรู้สึก
มัน พูดยากมากเลยค่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
ไม่ได้เป็นภาพใช่ไหม
มันจากอะไรมัน มันมาในจิตเลยอ่ะ
มันเป็นความมั่นคง
ใช่มันรู้ขึ้นมาเลยว่าเนี่ยแหละรู้ของเราไง
ใช่ไหม นี้ใช่ไหม
ของพี่อาจจะเป็นอีกแบบของพี่อาจจะเป็นแบบ เป็นเป็น
แต่ไม่แค่แค่อยากรู้เฉย
เป็นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นท้องฟ้า
ๆไม่ได้เป็นอะไร
หรือไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ว่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็น
เราแล้วแต่คนเลย
แค่แค่สงสัยเฉยๆว่า
นั่นน่าจะตอนนั้นนะคะตอนนั้นแต่สุดท้ายมันก็คือแค่ว่างนั่นแหละ
นั่นคือ แค่หรือว่าคือมันนิ่งใช่ไหมเลยประมาณ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่มันจะอยู่ตลอดเลยนะ
อืมครับผม
เราจะไม่ต้องทำอะไรกับมัน เราไม่ไม่ต้องอะไรเลย
เพราะเพราะถ้าถึงตรงนี้มันไม่มีการปฏิบัติมันอยู่ได้เลยเนี่ย มันคือปกติโดยคนเราใช่ไหมครับตอนที่เราใช้ชีวิตแบบรู้หนึ่งเราจะทำแบบธรรมชาติเลยใช่ไหมจะคิดจะเครียดอะไรมันมันทำแบบธรรมชาติเลยธรรมชาติของเขาอ่ะของรู้หนึ่งอ่ะซึ่งมันต้องมีความเครียดมีความตัวตนแต่ธรรมชาติรู้สองมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะเหมือนเราเปลี่ยนมาใช้มือซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราว่ามือซ้ายเป็นเป็นมือที่ถูกนะสมมุตินะที่มือที่ไม่ที่เราไม่ค่อยถนัดเนี่ย นะแล้วเรามาใช้มือซ้ายเนี่ย พอมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนปุ๊บมันจะใช้มือซ้ายมันจะไม่ใช้มือขวาแล้วเพราะไม่ถึงมือซ้ายมันมันสบายกว่าอย่างเงี้ยแบบเปรียบเทียบอย่างเงี้ยครับ นะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ถนัดก็จะใช้มือขวาสลับมือซ้ายไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขามือขวาเขาไม่ใช้แล้วเพราะมันเป็นมือมือเขาเรียกว่ามันมันมีตัวตนอ่ะมีแต่ความหนัก แต่ว่าธาตุรู้มันจะเป็นธาตุที่เบาเบาหวิวเลยแล้วก็ว่าง เพราะมันรู้ปุ๊บมันก็ว่างปั๊บอ่ะรู้ทุกเรื่องอ่ะมันว่างเลยนะ มันจะประกบกับไอ้ตัวรู้หนึ่งนี่แหละนะ ไอ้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 รู้ไอ้รู้ทั่วไปที่เราเกิดมามันมันรู้แบบมีตัวตนน่ะแต่รู้ตัวเนี้ยมันรู้ว่างไม่มีตัวตน มันจะว่างว่างไปเรื่อยมันจะทิ้งไปทีละอย่างตั้งแต่หัวก่อนสมองไม่คิดไง เพราะมันใช้ธาตุรู้ไปเลยอ่ะเราผมพูดปุ๊บคุณใช้ธาตุรู้คุณไม่ต้องไปคิดอะไรถูกไหม ตัวสมองมันก็เลยไม่คิดพอไม่คิดปุ๊บมันก็วางไปทีละอย่างไงวางที่หัวก่อนแล้วก็ที่ตัววางไปเรื่อยๆจนหมดตัว มันจะวางวางวางไปเรื่อย เพราะรู้ตัวเนี้ยมันจะเป็นรู้เพราะเพราะรู้บริสุทธิ์ที่สุดนะ มันจะรู้มันจะรู้ตัวของมันเอง คือรู้ไอ้ตัวตัวตัวรู้อะที่มันว่าง มันรู้ตัวของมันเอง มันก็จะไม่รู้สิ่งอื่นแล้วที่เป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหลายมันไม่เอาแล้วมันก็จะมา รู้รู้ตัวมันเองอะจะเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ เนี่ยประมาณนี้ครับ
ถึงขั้นเพื่อนบอกว่าเธอนี่เหมือนคนโง่เลยนะทำไมถึงเขาอื่นว่าก็ไม่ไปอะไรเขาแต่จริงๆพอตอนแรกตรงนี้มันจะไม่อยากอะไรใครแล้วก็ไม่อยากไปอะไรใครทั้งนั้นมันจะเปลี่ยนจนเพื่อน เพื่อนที่แบบคบกันมาเขาเขาคงเห็นนะแต่ว่าไม่ได้บอกอะไรว่าว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูไม่บอกอาจารย์เหมือนกันว่าเดี๋ยวโดนว่าละ โดนแบบ
คือมันมันจะเปลี่ยนบุคลิกไปเลยนะคนคนเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดเจอไอ้ธาตุรู้แล้วนะชีวิตจะเปลี่ยนเลยจะเปลี่ยนบุคลิกเลยจากคน โมโมโหง่ายหรืออะไรนะหงุดหงิดง่ายเนี่ยจะใจเย็นนะ แล้วจะแก้ปัญหาเนี่ยเออเราจะสอบถามการแก้ปัญหายังไงบ้าง ในการทำงานเนี่ยมันดีขึ้นไหม
ตัวตัวนี้มันจะเป็นตัวที่พาไปเอง แปลกมากตัวมันมันจะ อยู่อยู่กับมัน เราจะกลับมาที่ตัวรู้สองเนี่ยนะคะ พอเกิดปัญหาขึ้นอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็น step ของมันเองโดยที่ไม่ต้องทำอะไร แปลกมากเลย ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าอะไร
โอเคก็ขอบคุณ คุณหมอน้ำฝนเนาะมีใครจะถามอะไรไหมเอ่ย ก็ก็ตอนนี้กี่โมงแล้วก็สามตัวอย่างก็น่าจะโอเคเนาะ เราเดี๋ยวเราก็จะแบ่งแบ่งกลุ่มนะไปคุยกันในในกลุ่มเล็กก็ได้เนาะก็จะมีตะกี้ก็ที่ที่ขึ้นมาเนี่ย นะก็เดี๋ยวแบ่งแบ่งกลุ่มไปไปคุยเนาะแล้วที่เหลือ นะที่เหลือก็มาคุยกับผม นะเพื่อผมจะจะติ๊กให้ว่าคุณสอบผ่านไม่ผ่าน คุยสภาวะกันเนาะ คนที่คุยคุยคนที่เคยคุยแล้วนะในคลิปในอะไรก็ไม่ต้องคุยเนาะ นะ <laughs> ไม่ต้องเขียนไม่ต้องคุยก็ได้ คนที่ได้แล้วนะ